สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox กล่องสุ่มเป็นกล่องสุ่มจากร้านใน IG นะคะ ชื่อว่า Dexil Shop ไม่แน่ใจนะว่าจะอ่านถูกไหมนะคะ เป็นร้านใน IG เป็นร้านที่เป็นเครื่องเขียนแล้วก็เป็นของตกแต่งห้องนะคะ ในนี้เขาบอกว่ามีของอยู่ทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ ดูจากขนาดกล่องนะ ขนาดกล่องประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม unbox กันนะ อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ มี 8 ชิ้น จะได้อะไรบ้างนะ เปิดมาแล้ว โอ้อะ ลองดู แต่เรามาดูกันทีละชิ้นดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นแรกที่เราเจออันแรกเลยเป็นอันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อ๋อ เป็นผ้าปูโต๊ะค่ะ อันนี้เป็นผ้าปูโต๊ะสีขาวลายตารางนะคะ ผ้าปูโต๊ะ โอ้ แล้วก็ต่อมา อันนี้เป็นดอกไม้ปลอม ดอกไม้ทิวลิปนะคะ ดอกไม้ปลอมเอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ต่อมาเราก็จะเจอกับ สติกเกอร์ โอ้ยมีกล่องมีซองสีน้ำตาลอันนี้ด้วย เดี๋ยวเราเปิดดูกันมีอะไร แต่อันนี้เป็นสติกเกอร์น้องหมีอุ้ยน่ารักมากเลย สติกเกอร์ น้องหมีนะคะเราต่อมาเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปเอาไว้ติดผนังห้องนะคะแอบ น่ารัก ต่อมานะคะ อันนี้เป็นกล่อง เป็นกล่องนะคะ กล่องสีขาวไว้ใส่ปากกาดินสอ ใส่สติกเกอร์ หรือว่าจะเอาไปเป็นใส่เครื่องสำอางก็ได้นะคะ เป็นแปรงแต่งหน้า แล้วก็ใส่ลิป โอ้อันนี้ดีนะคะ ต่อมาชิ้นต่อมา อันนี้ก็เป็นกล่องใส่ปากกาเหมือนกันนะคะ เป็นกล่องใส่ปากกาเนาะ เป็นเหมือนแบบคอนโดใส่ปากกาเสียบใส่เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่อง โอเค ต่อมาซองนี้นะคะ ที่เราไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ ซองนี้ ไม่อยากให้มันแบบเสียหายเลยอ่ะ ข้างในจะมีเป็นแบบสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ สติกเกอร์ โอเคหมดแล้ว เป็นสติกเกอร์ แล้วก็มียางรัดผมชิ้นหนึ่งนอกนั้นก็เป็นสติกเกอร์แปะน่ารักน่ารักนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามานับกันนะคะ ว่าของทั้งหมดมีกี่ชิ้นนะคะอันนี้น่าจะเป็น2นะคะ มียางรัดผมข้างใน1แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะอันนี้จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ชิ้นที่ 8 เป็นผ้าปูโต๊ะอันแรกที่เราแกะกันนะคะ อันนี้ก็คือของทั้งหมดที่เราสุ่มกันในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ